เสมอครับเสมอนะคู่เมื่อกี้เสมอนะครับ ช่างโหนกนะฮะก็ อ่ารอชิงเหมือนกันครับรอชิงเหมือนกันคู่นี้ใครชนะก็ไปชิงที่หนึ่งนะฮะแพ้ไปชิงที่สามครับ ก็ต้องเต็มที่ครับเต็มที่ครับ
ปีที่เก้าแล้วที่เท่าไหร่บอกเดี๋ยวโกหก
อ้าวพอตาเครื่อง
นะครับแข่งคือแข่ง เนาะ นะครับ
ก็ไม่ใส่รวมถุงเดียวกันเนาะ
สักครู่นะครับสักครู่นะฮะ
ใส่รวมกันนะ นี่เขาซื้อไงเดี๋ยวใส่รวมกันโหดอีก แสะ
เพราะว่าคู่นี้มันมีผลไงคือใครชนะก็ไปชิงที่หนึ่งอะครับ แพ้ก็มีสิทธิ์ตกได้เลยครับ มาดูครับคุณผู้ชมครับ ชนะชิงที่หนึ่งแพ้ชิงที่สามครับ
เอาละครับรอบนี้เป็นรอบตัดสินดูที่ว่าใครจะเข้า
เฮ้ยโอ้โห ลงได้ครับลงได้ครับป๊อปสวนส้มลงได้ครับโอ้โหป๊อป นะลงได้ครับป๊อปลงได้ครับ
เดี๋ยวรอผลทางโน้น
โอ้โหลงได้ครับป๊อปสวนส้มลงได้ครับ โอ้โหคุณผู้ชมลงได้ด้วยลงได้ครับป๊อปลงได้ด้วยครับโอ้โห เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับพี่ป๊อปเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวรอฟังผลทางโน้น
โอ้โหคุณผู้ชมครับป๊อปบินครับเมื่อสักครู่นี้บินครับ โอ้โหบินครับเมื่อสักครู่นี้พี่ป๊อปบินนะครับเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่ป๊อปไม่เป็นไรครับ นี่ครับสุดยอดครับสุดยอดครับ เสียงปรบมือกันเกรียวกราวเลยครับ
เรียกว่าใจหายเลยครับ
โอ้โหป๊อปขึ้นแล้วเอาลงได้ด้วยครับ ใจหายแวบครับใจหายแวบใช่ครับ โอ้โห ขึ้นได้แล้วลงได้ครับ
ตั้งอย่างเงี้ยแล้วก็ลง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่ป๊อปไม่เป็นไรครับ เป็นไรครับว่ายังไงครับพี่ป๊อปว่ายังไงครับ